อันเนี้ยเมื่อยกว่ากล้องปกติ
ใช่อันนั้นชัดเจน เดี๋ยว เวลาเรา
ไม่เป็นไร
ติดมาก นัดมาถึงแถวนี้แบบ40 นาทีแล้วอ่ะกว่าจะเข้ามาตรงนี้ได้อะ
มันจะติดข้างหน้านั่นแหละเพราะว่าแถวนี้มันส่วนราชการเยอะไว้หลง ไม่บอกกันเลย
ก็บอกแล้วแถวนี้
ปะเดินออกไปข้างนอกกันขอบคุณครับ
พี่ก็เลิกงานแล้วก็รีบมาติด
อะไรกันหมดแล้วเหรอ เกิดอะไรขึ้น
พี่แค่เป็นตากล้อง
พี่แค่เป็นตากล้อง
พี่นัดกลับบ้านก่อน
ได้นะครับใช่
อ๋อกลับบ้านพี่ก็กลับบ้านก่อนแล้วก็มาใหม่เหมือนกัน
บ้านคุณอยู่
บ้านพี่อยู่ที่วันนนท์เอง
ไม่จากบ้านมาไม่ติดเลยนะมันติดตรงใกล้ๆเนี่ยแค่เนี้ย
มันเป็นส่วนราชการ มันบอกว่าจริงๆมันต้องเข้า
ติดแค่นี้แหละ
เร็วกว่า
หนูติดอยู่ตรงนี้หนูมาจากตรง
ไม่ข้างหน้ากว่าจะเลี้ยวเข้ามามัน
มาแล้วจากตรงนั้น10 นาทีมาติดตรงนี้30
ใช่เราคนเราไม่ติดโอ้โหพี่คะหนูคนแถวนี้
พรุ่งนี้เจอกันนะคะ โทษนะคะ
สนิทออกไม่ได้
การนี้ไม่ให้ออกไม่กัน ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
รอนัดก่อนไหม นั่นไงถอยได้ไหม
เราหลบก่อน หลบให้ก่อน
ฝั่งนู้นก็จะ ตามของเขา เราก็ต้องหลบ ถอยไม่พอใช่ไหม
เนื่องจาก
ถ่ายข้างนอกเหรอ
เดี๋ยวคนทุกคนยังออกหมดอยู่ โอ้โห เหมือนติด40 นาที
สามโอเคแล้ว
ไปบ้านพี่
มา